ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้ผมก็จะพูดถึงห้องนอนตำนานพี่น้องชินวัตร อลังการในบ้านฮุนเซนต้องใช้แอร์ตัวไหนถึงเอาอยู่นะคะ เปิดภาพห้องทักษิณห้องยิ่งลักษณ์ในบ้านฮุนเซนเมื่ออุงอิงข้อแอบดูห้องพ่อกับอาก้อนกับ อลังการสุดๆแบบนี้ต้องใช้แอร์กี่ บี ที ยู ถึงจะเย็นพอดีแบบผู้นำ ดูท้าความสัมพันธ์สองครอบครัวนี้จะเหนียวแน่นกว่าวุ้นเส้นพอล่าสุด ยี่สิบ มิถุนายน สองห้าหกแปด สมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาที่นายกมือเก่าของเขมรโพสต์ภาพสุดอบอุ่นบนเฟซบุ๊กส่วนตัวเมื่อครั้งในอดีตที่พานายกอุงอิงแพทองธารชินวัตรเดินเยี่ยมชมบ้านพักส่วนตัวส่วนตัว ที่เมืองตาขะเมาจังหวัดกันดารไม่ไกลจากกรุงพนมเปญ ไฮไลท์ของทริปนี้ไม่ใช่งานประชุมหรือเอกสารราชการแต่เป็นสองห้องลับที่เปิดเผยต่อสาธารณะเป็นครั้งแรกห้องที่ชื่อว่าห้องทักษิณและห้องยิ่งลักษณ์ ซึ่งฮุนเซนบอกว่าเก็บไว้ให้เพื่อนเก่าพักผ่อนสบายๆยามมาเยือน มิตรภาพข้ามแดนหรือบ้านหลังที่สองฮุนเซนเล่าในโพสต์ว่าเขาเคยช่วยเหลืออดีตนายกของไทยที่ทั้งคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์ยามเจอมรสุมทางการเมืองและที่หมู่บ้านของเขาก็ได้จัดเตรียมห้องพักไว้ให้สองพี่น้อง ได้ใช้พักผ่อนเวลามากัมพูชา ห้องทั้งสองไม่ใช่แค่ห้องพักธรรมดาแต่เป็นห้องที่ถูกตั้งชื่อและสงวนไว้ให้พี่น้องชินวัตรโดยเฉพาะเรียกได้ว่าเป็นห้อง ห้องแห่งความสัมพันธ์ข้ามพรมแดนที่อุ่นกายและอุ่น และอบอุ่นใจมานานกว่า สามสิบ ปี อุงอิงซึ่งเป็นนายกคนปัจจุบันก็ไม่พลาดข้อกลับไปดูห้องของพ่อกับอาด้วยตัวเองสามีของเธอก็ขอถ่ายภาพกับถ่ายวิดีโอไว้เป็นที่ระลึกหรืออาจจะไว้ให้ลูกหลานดูในอนาคตก็ไม่แน่จากภาพที่ปรากฏห้องพักทั้งสองดูหรูหราในแบบเรียบง่ายเตียงคิงไซส์ใหญ่เต็มห้องเฟอร์นิเจอร์ไม้สีเข้ม ผ้าม่านหน้าทึบพร้อมบรรยากาศแบบวังเงียบเห็นแล้วอดคิดไม่ได้ว่านี้มันห้องพักราชการเวอร์ชันกันเอง สงสัยไหมถ้าอยากแต่งห้องขนาดนี้ที่บ้านต้องใช้แอร์กี่ บี ที ยู ทีมข่าวเลยลองซูมๆดูจากภาพที่เผยแพร่ออกมาเราเห็นห้องขนาดใหญ่เตียงคิงไซส์เฟอร์นิเจอร์ไม้ขัดเงา ผ้าม่านหน้าและแสงธรรมชาติส่องทั่วห้องซึ่งสัดส่วนแล้วคำนวณขนาดห้องจากภาพคาดว่าน่าจะราว สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า ตารางเมตร น่ากำลังดีแบบห้องนอนชั้นบนของบ้านหลังใหญ่หรือเทียบเท่าห้อง ห้องสวีทของโรงแรมห้าดาวที่มีทั้งโซนพักผ่อนและพื้นที่กว้างพอให้เดินเล่นรอบเตียงการเลือกขนาดแอร์ให้เหมาะสมกับห้องขนาดนี้ใช้สูตรเบื้องต้นขนาดห้องตรมคูณเจ็ดร้อยเท่ากับ บี ที ยู ที่ควรใช้ดังนั้นจะได้ว่าถ้าห้อง สามสิบห้า ตารางเมตร คูณเจ็ดร้อยเท่ากับ สองหมื่น พันห้าร้อย บี ที ยู และถ้าห้อง สี่สิบห้า ตารางเมตร คูณ เจ็ดร้อยเท่ากับ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บี ที ยู เพราะงั้นถ้าใครอยากแต่งห้องให้เย็นฉ่ำแบบห้องทักษิณก็จัดไปเลยแอร์ขนาด สองหมื่นสี่พัน ถึง สามหมื่นสองพัน บี ที ยู ถึงจะแพงหน่อยแต่เย็นทั่วถึงแน่นอน โดยเฉพาะถ้าเฟอร์ไม้ทั้งห้องแบบนี้จะใช้แอร์ เก้าพัน บี ที ยู ก็คงไม่รอด ดังนั้นใครที่อยากแต่งห้องแบบผู้นำสไตล์ Eastern Luxury ก็อย่าลืมเลือกแอร์ให้พอดีกับห้องด้วย ไม่ใช่มีแค่เฟอร์สวยแต่อากาศร้อนเหมือนมีม็อบอยู่ในใจ เรื่องบ้านไม่ใช่เรื่องเล่นๆจากที่เคยเป็นบ้านพักผู้นำ วันนี้น้องวันนี้ห้องเหล่านี้กลายเป็นอนุสรณ์ส่วนตัวของความสัมพันธ์ที่ยาวนานระหว่างสองครอบครัวการเมืองสายแข็ง แถมยังสะท้อนให้เห็นว่าโลกนี้ไม่มีมิตรแท้หรือศัตรูถาวร มีแต่อุณหภูมิที่ควรควบคุมให้ได้ด้วยแอร์ บี ที ยู ที่เหมาะสม ก็ขอจบคลิปห้องนอนตำนานพี่น้องชินวัตรอลังการในบ้านฮุนเซนต้องใช้แอร์ตัวไหนถึงเอาอยู่ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซัพซะไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปให้ดียิ่งขึ้น